โนโนโนดีดในน้ำครับวันนี้ไม่ได้ดีดบนบก นะฮะ มาแล้วมาแล้วเรือดำน้ำมาแล้วเอาหมุนตัวหน่อยนอนหงายท้องหน่อย หงายท้องหน่อยเด้ง เอาหงายท้องแล้วเห็นไหมน่ะหงายท้องหน่อยลูกพี่ เอ้ยแม่โจน่านอนหงายท้องดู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 แม่โจน่านอนหงายท้องดูฮะดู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 ไอ้เด้งไปแกล้ง ดูดิดูดิดูดิโจน่านอนหงายท้อง เฮ้ย มันเป็นยังไง
เขานอนแล้วเหรอ
ครับ
เขาจะตื่นอีกทีดึกๆใช่ไหม เอ้ย
จัดการหน่อยหงายท้องกันหน่อยมันเด้ง
อ๋อลองไงท้อง
อ่าเงียบเงียบแล้ว
น่ะฟัดกันใหญ่ฟัดกันใหญ่
เงียบเงียบ
เห็นไหมเห็นไหม นอนหงายท้องเฉยเลยเฮ้ย เอ็งนี่มันยังไงกันวะ
นี่แหละ
ไอเด้งหงายบ้างอ๋อโอ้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 สนุกกันเลย เอาละฮะสนุกมาก วันนี้แบบ มาดีดในน้ำแทนนะทุกทีต้องดีดบนบก
เอ้ยเอ้ยหงายแล้ว
เด้งหงายท้องเลยเด้งหงายท้อง
เล่นแล้ว
โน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 หยอกแม่ใหญ่ หยอกแม่ใหญ่นะฮะ หยอกแม่กันใหญ่ดูเนี่ยนะฮะหยอกใหญ่หยอกใหญ่ เนี่ยพี่โจน่าหงายท้องอีกแล้วนะ
ว้าย
นะ
ท้อง อ้วนเห็นขาเขาลอยไหม
เห็น
นอนหงายไอ้เด้งกันนอนหงายวันนี้
เงียบเงียบ
อืม อ๋อเริ่มอีกแล้ว
ดูเด้ดูเด้หมุนใหญ่หมุนใหญ่
ไม่ชัดจริงอ่ะ
หมุนใหญ่หมุนใหญ่แกล้งนะหงายท้องอยู่นั่นนั่นนั่นหงายท้องอยู่เห็นไหม นั่นนั่นนั่นหมุนใหญ่หมุนใหญ่หมุนดีดใหญ่ เห็นไหมฮะ โอ้โหโอ้โห คึกจังว่าหมูเด้ง
หมูดี
ฮะ คึกจังวะทำไมวันนี้คึกจัง ฮะ คึกจัง แหมวันนี้ในน้ำนี่คึกจังนะ
เอา เขาบ้างไหมเนี่ย
ไปไหนแล้วอ่ะ ไปนอนหงายท้องไหนแล้วไปหมุนต่อหน้าแม่อยู่เห็นไหมฮะไปหมุนดูนะ
เหมือนมีตัว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหหมุนใหญ่หมุนโชว์ใหญ่นะฮะ เห็นไหมฮะ หมุนในน้ำใหญ่ป่วนแม่ใหญ่นั่นนั่นนั่นนอนหงายท้องนั่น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 
อ้อนอ้อน
นั่นนั่นนั่น
เล่นน้ำอยากเล่นกับแม่
นั่น
เขาอยากเล่น
เห็นไหมฮะ โอ้โหสนุกจังวันนี้
สนุกจัง
เล่นในน้ำสนุกจังเลยนะครับ ไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วหมดเวรหมดกรรมแล้ว อยู่แทนในโต๊ะมาพักนึงแล้ว
เขาจะทำอะไร
นั่นน่ะนอนหงายท้องให้ไม่เล่นกับแม่อยู่ไหนเห็นไหมฮะ เห็นไหมนอนหงายท้องแกล้งแม่อยู่นะดูมันแสบไหม
หงายท้องแล้วหงายท้องหงายท้อง
เห็นไหมไอ้ว่าน่ะนอนหงายท้องหมุนตัวหงายท้องไปหงายท้องมาอยู่นั่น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  ดูนะเห็นไหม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 
ยังไม่
ปั่นแม่อยู่ไหนเห็นไหมฮะ
จับเข้าห้องเอ้ย
เห็นไหมฮะ นั่นนั่นนั่นแกล้งแม่ขึ้นคอแม่อยู่เห็นไหมครับน่ะ เห็นไหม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 เนี่ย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 นั่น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 ขึ้นคอแม่อยู่นะ ดูดิเนี่ย ป่วนแม่อยู่นะแม่จะนอนก็นอนหงายท้องอยู่นะนั่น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 แอบประจ่าเอแม่อยู่เห็นไหมฮะแม่ร้ายจริงๆนะฮะ นั่นขึ้นหลังแม่แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันร้ายจริงๆน้องหมูเด้งเนี่ย เห็นไหมครับ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วแอบโผล่หน่อยแกล้งแม่หน่อย เล่นหนูหน่อยเล่นกับหนูหน่อย นะ แม่บอกเล่นกับหนูหน่อยหมูเด้งบอกเล่นกับหนูหน่อยนี่นี่นี่งับแม่แล้ว นะฮะ สนุกจริงๆนะหมูเด้งนะเองนี่ ใหม่มาใหม่ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วปั่นแม่เข้าไป ปั่นให้แม่เครียดเลยลูก นะฮะ เห็นไหม นี่ นานมาแล้ว นี่แน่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 หยอกฉันเหรอ เห็นฉันไม่ทำอะไรนี่สนุกเลยนะ ว่าเป็นอะไรที่สนุกจริงนะหมูเด้งนะวันนี้ตอนเย็น เห็นไหมเห็นไหมฮะ โอเคนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ฉันทนไม่ไหวแล้วมาติดใจขึ้นดีกว่าเว้ย ตัวหน้าบอกฉันเบื่อแกเหลือเกินนะหมูเด้ง ฉันขึ้นข้างบนดีกว่านั่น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  งับตูดแม่ดูนั่นนั่นงับตูดแม่เห็นไหม ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันโอ้เล่นน้ำสนุกเลยดูเด้อนั่นโอ้ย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  ดูนะฮะดูนะฮะเล่นน้ำสนุกเลยครับ ดูนะผมจะไปไม่ได้กับพ่อเขาเนี่ยแหละดูดิ นอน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 ดูดินอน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  ดูนะผมจะไปได้ยังไง นะ ดูเขาทำเดี๋ยวผมจะไปได้ยังไงดูเขาทำดูเขาทำดูเขาทำนอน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 ดูดิ แล้วผมจะกลับได้ยังไงเนี่ย ดู ดูดิ ทำแบบนี้แล้วผมจะกลับได้ยังไงเนี่ย อ่ะ นี่แล้วผมจะกลับยังไงเนี่ยดูเขาทำดูดิแล้วเราจะกลับได้ยังไงดูมีความสุขขนาดนี้ดูนะมา นอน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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะฮะ ขึ้นมาแล้วลิงก็มา